ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มหัวใจ TikTok ราคาถูกนะครับ และยอดขึ้นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ KM Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ ด้านตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มาหาตรงนี้นะครับ เพิ่มหัวใจราคาถูกนะครับ หรือว่าเพิ่มหัวใจธรรมดานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองใช้เพิ่มหัวใจราคาถูกให้ดูนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้กลับมาที่หน้า TikTok แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มหัวใจ TikTok นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำ ตอนนี้ยอดหัวใจก็มีอยู่ 138 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ10 หัวใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 100 หัวใจให้ทุกคนดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส 5% นะครับ เมื่อเติม 500 ขึ้นไปนะครับ มาดูที่ บริการทั้งหมดกันต่อนะครับ บริการทั้งหมดนะครับ ก็จะมีให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ อาจจะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับนี่นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ท่านเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนอีกหลายๆคนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดหัวใจขึ้นยังนะครับ ผมกด refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนแรกก็มีอยู่ 100 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 256 คนแล้วนะครับ ก็ ขึ้นไวมากๆ และราคาถูกมากๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มหัวใจนะครับ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ